เจ้าหน้าที่กำลังจัดรถ เสร็จสรรพเรียบร้อย ออกจากงานศพท่านกำนัน บรรยายธรรมจบเมื่อสักครู่นี้ ได้เวลาพอดี เมื่อกี้ลง รถกระบอกมาไม่รอดเพราะว่า ท่อน้ำ ท่อน้ำมันหลุดหรืออะไรสักอย่าง วัด วัดอะไรนะ วัดโคกรัก อยู่ที่ตำบลพริ้ว ตำบลพริ้ว ใกล้ๆแหลมสิงห์ที่จังหวัดจันทบุรี ตอนนี้ก็เดินทางกลับวัด แล้วก็ สวดมนต์กันสักพักหนึ่งเนาะ ตามปกติของเรา ในเวลาช่วงก่อนที่จะได้หลับได้นอนสำหรับญาติโยม ในวันนี้ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะโยม วันนี้เมื่อเช้าก็บรรยายธรรมอยู่ที่ เทศบาล เทศบาล ตะเคียนทอง ที่คิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี ตอนบ่ายนี้ก็บรรยายกับ นักศึกษาเทคนิค ปวชสอง ปวชสาม อีกเก้าร้อยคนเมื่อตอนบ่าย และเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นของงานศพ ท่านกำนันทัศน์ วัฒนชัย นะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทอดสดอยู่ อีกสักพักหนึ่งก็มีบรรยายอีก ส่วนหนึ่ง ช่วงนี้กำลังเดินทางกลับวัดก็ถือโอกาสให้เราทุกท่านได้ตั้งใจ สร้างกุศลผลบุญ สร้างความดีด้วยกันนะโยม ตั้งใจนะบูชาพระโดยพร้อมเพรียงกันนะวันนี้ได้ลุงใหญ่ขับรถมาส่ง ลุงใหญ่นี่ถือว่าเป็นบุคคลในตำนานนะโยม เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายลุงใหญ่เลี้ยวซ้าย สายตาไม่ค่อยดีแล้วกลางค่ำกลางคืน <laughs> สายตา คนสูงวัยก็อาจจะ ต้องซ่อมแซมกันบ้างแต่ใจยังสู้เหลือเกิน
ปักปั๊มกันหรือเปล่า
ใจใจยังสู้เหลือเกิน <laughs> ลุงใหญ่บอกปลักปลำกันหรือเปล่ายังไม่ยอมแก่สักที <laughs> เนี่ย ลุงใหญ่นี่ถือว่าเป็นบุคคลในตำนานของอาตมานะ นู่นนะไปช่วยเขาเก็บศพอยู่นู่นนะหาดป่าตองตอนที่สึนามิมาน่ะนะ อ่าเมื่อเร็วๆนี้ก็ไป ไหนอะไปถ้ำหลวงถ้ำขุนน้ำนางนอนเมื่อปีที่แล้ว นะไปช่วยเขาหาเด็กอยู่นู่นนะ แล้วนี่มาไม่กี่วันนี้ก็ กกอกไปบ้านน้องชมพู่มาอีกแล้ว <laughs> ชอบจริงๆ เรื่องชีวิตแบบแนวเดินทางนี่ลุงใหญ่ถนัด อ่าตั้งใจสวดมนต์โดยพร้อมเพรียงกัน อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมะ บูชาพระก่อนนอนกันเถอะโยม ตั้งใจปลุกลูกปลุกหลานปลุกตัวเองปลุกญาติปลุก
เดี๋ยว
ต้องขออภัยด้วยนะเมื่อสักครู่ในสัญญาณ สัญญาณอินเทอร์เน็ตขาดหายไปเลยเพราะว่า บริเวณนี้ไม่น่าจะมีสัญญาณ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติ พาหุงสหัสสมพิเนมิตาสาวุทันตังคลีเมครังอุทิตาโครสเสนมารังทานา ทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกัมมพิยุชิตสัพพรัตติงโครัมปนารวกมักขมทัตทยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินาราคิริงคัจวารังอติมัตตภูตังทาวักขิจักกมัสนีวสุธารุนันตังเมตตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิอุคิตคักขมติหัตทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิกัตตวานกัตทมุทรังอิวะคับอินิยาจินจายทุตทวจนังชนกายมัตเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิตทิงพุท เตนะเถระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทธุปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิทุกขาหติกพิพุชเคนะสุทัตทหัตทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังทระอัตถคาทายโยวะจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวะนันเนกวิวิธานิจุปัตทวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตายสัพพปานินังปุเรตวะปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัตเชนะโหนตุเตจยมังคารังชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัตสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิปกคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังครังสุปภาตังสุหุตทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิตทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวะนรพันตัตเทปทักขิเน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อาพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านได้สุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาราภูชา ที่เกิดเป็นอันทชา ที่เกิดเป็นสังเสทชา ที่เกิดเป็นโอปปาติกา จงมารับกุศลผลบุญให้ทวนทั่วทุกตัวสัตว์เทิน ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้ จงเป็นพระวะปัจจัย เป็นนิสัยตามทรง ให้ข้าพเจ้าเกิดสติปัญญาญาณ ไวยชาญฉลาด ทุกภพทุกชาติ ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ ข้าพเจ้า เคยอาฆาตจองเวรใครไว้ ขอถอนคำจองเวรทั้งปวง ไม่ขอจองเวรใครๆทั้งสิ้น และหากใครทั้งหลาย จองเวรข้าพเจ้าอยู่ ขออย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลย อโหสิกรรม ให้แก่กันและกันเถิด ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งใจ ประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรม ผู้ใดรักษาธรรม ธรรมย่อมรักษาผู้นั้น ขอให้ข้าพเจ้า ได้การรักษาจากธรรม ด้วยการรักษาธรรมของข้าพเจ้า ขอตั้งใจ อยู่ในศีลธรรมตลอดไป สิ้นกาลนานเทอญ ญาติโยมทุกท่าน วันนี้ ก็ได้ ตั้งใจ ที่จะสร้างกุศลคุณงามความดีด้วยกันแล้ว ก็ อนุโมทนาบุญนะโยม นะบุญใดที่เราได้ร่วมสร้างร่วมทำกันในทุกวันทุกวัน นะโยมได้ทำบุญอะไร ก็นึกถึงบุญนั้นเยอะๆนึกถึงศีลเยอะๆคนทำบุญเยอะ แต่ถ้าใจปล่อยวางไม่เป็น บริจาคเงินหนึ่งล้าน แต่ว่านึกทุกวัน ว่าทำไมเขาไม่เขียนชื่อเราขึ้นบนกำแพงวัดทำไมเขาไม่เขียนชื่อเราบน ฝาผนังโบสถ์ แบบนี้โยมไม่ดี บริจาคเยอะแต่ใจนิดเดียวไม่ดี นะบางคนบริจาคน้อยทำบุญน้อยๆแต่ใจเขาปล่อยวาง นะข้าพเจ้าบริจาคไปแล้วนะมีเท่านี้นะมีน้อยแต่ตั้งใจทำเต็มที่ นะได้ตั้งใจทำแล้ว ก็ได้ตั้งใจดีแล้วอนุโมทนาไป งั้นบุญใดที่ได้ทำนะโยม นะก็ขอให้ตั้งใจทำเถอะ สะสมเสบียงบุญไป นะวันนี้ก็เหนื่อยแล้วเพลียแล้ว นะขอให้ทุกท่านตั้งใจ มีความดีรักษาด้วยการทำความดี นะอย่าไปอ้อนวอนขออะไรที่เดียวเด็ดขาดเลยเพราะว่า มันไม่มีอะไรดลบันดาลให้เราได้นอกจากเราทำเองเรา อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโน สุขังพลังเทิน นะมีความสุขความเจริญทุกทุกคนเลย